ตอนนี้นะฮะมาส่ง พี่มาร์กนะฮะโอ้โหนะฮะ
5 4 3 2โอเคนะฮะวันนี้เจอกันที่นี่เลยครูต้อง Channel นะฮะวันนี้นะฮะเรามีอันนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือว้ายเกือบร่วง นั่นก็คือกุ้งเผานั่นเองนะฮะกุ้งเผาของพี่มาร์คนะฮะโอ้โห ตอนนี้นะครับเราก็ได้สั่งมาแล้วนะฮะ ก็นะฮะโอ้เขาเผามาเรียบร้อยมีน้ำจิ้มมาเรียบร้อยคุณโอ้โห ตัวแบบ โอเคเลยนะนี่คือ1กิโลนะฮะ ซึ่ง1กิโลเนี่ยเขาก็จะขายแบบที่ยังไม่ได้เผาอะไรเลยเนี่ยก็คือ250นะฮะแต่ว่าถ้าเผาแล้วก็270มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะโอเคนะฮะติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะฮะติดต่อตามพี่มาร์คไปเลยนะฮะ ทักไปทาง Facebook ก็ได้อะ โอเคเราชิมก่อนเลย นะฮะ โอ้โหไข่เยอะมาก ดี กินผักเข้าไปด้วย ตรงหัวกุ้งก็แบบว่า ดีมากคุณ โอเคนะฮะวันนี้ครูต้อง Channel ก็แบบว่า ขออนุญาตไปกินกุ้งที่เหลือก่อนนะฮะอย่าลืมนะฮะใครที่สนใจก็ติดต่อพี่มาร์คได้เลยนะฮะที่นี่เลย Facebook นี้เลยนะฮะติดต่อกันไปได้เลยนะครับวันนี้ครูต้อง Channel ไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย